สาระสำคัญของร่างกฎหมายฉบับนี้คืออะไรครับ
สาระสำคัญของร่างกฎหมายนี้ก็คือว่า ให้การคุ้มครองนะครับไม่ต้องรับผิดตามกฎหมายนะครับเพราะชื่อเต็มของกฎหมายเนี่ย เป็นพระราชกำหนดจำกัดความรับผิดสำหรับบุคลากรสาธารณสุขในการรักษาพยาบาล ผู้ป่วย โรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 ครับครับ ครับ แต่ว่ากรอบการที่บุคคลนั้นจะได้รับการคุ้มครองเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็มีกรอบสำคัญอยู่นะครับ ก็คือว่า หนึ่งบุคคลนั้นจะต้องเป็นผู้ ประกอบวิชาชีพทางด้านการแพทย์สาธารณสุขนะครับ
ครับ
สองก็เป็นพวกอาสาสมัครสาธารณสุขนะครับ
อืม
อสมของเรานะครับที่ไปทำงานเนี่ยครับ บางทีท่านก็ไปช่วยโดยเจตนาดีแต่บางทีอาจจะมี ไม่ถูกใจไม่ถูกต้องอะไรเนี่ยครับบ้างใช่ไหมครับ สามอาสาสมัครฉุกเฉินตามการแพทย์นะครับ สี่พวก อีกอันหนึ่งก็คืออาสาสมัครอื่นๆเราคงเห็นตอนนี้มีอาสา หมออาสาพยาบาลอาสาจำนวนมากแต่ไปทำในสถาน ช่วยเรานะครับในการดูบ้างในการเทเลในการโทรศัพท์ไปถามอาการต่างๆนะครับครับ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือคณะบุคคลที่ได้รับแต่งตั้งนะครับ มอบหมายให้ทำหน้าที่ในการ รักษาพยาบาลการบริหารจัดการทรัพยากรโรค นะครับวัสดุอุปกรณ์ครุภัณฑ์เวชภัณฑ์ต่างๆด้วยครับอัน
ค่ะ
ครับ
นี้เป็นกลุ่มบุคคลที่จะครอบคลุมนะครับ
อืม
ค่ะการครอบ
ถามว่าสถานที่ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
สถานที่ที่จะครอบคลุมที่ไหนบ้างก็คือหนึ่ง ในโรงพยาบาลนะครับทั้งรัฐเอกชนนะครับ สอง ในสถานที่ที่กำหนดนะครับให้เป็นที่ปฏิบัติงานที่รับมอบหมายเช่น โรงพยาบาลสนาม สถานที่ Community Isolation หรือ Hotel Hospital อะไรต่างๆนะครับ ครับ แล้วก็
ค่ะ
แต่ก็มีกรอบนะครับว่าการที่บุคคลที่ได้รับการคุ้มครองไม่ต้องรับผิดตามกฎหมายดังกล่าวเนี่ย ต้องทำนะ
ครับ
ต้อง เงื่อนไขนะครับก็คือเงื่อนไขนี้จะไม่ต้องรับผิดตามกฎหมาย หนึ่งต้องทำในสถานพยาบาลนะครับ
ครับ
ดังกล่าวสองต้องทำ เป็นประโยชน์สาธารณะนะครับแล้วก็ต้องปฏิบัติตามภายใต้พรกฉุกเฉินเนี่ยครับครับ
ครับ เอ๊ะถ้าเกิด
รวมทั้งข้อยกเว้นที่จะไม่ได้รับการคุ้มครองไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญครับ
ครับ
ค่ะ
ว่าการกระทำนั้นเป็นการกระทำไม่สุจริตนะครับไอ้ตัวนี้เป็นกรอบใหญ่เลย
อืม
กับการกระทำโดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงทำให้เขาเสียหายอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นเพราะว่าถ้าจะไม่ได้การคุ้มครองครับ
ค่ะ
อืม
การคุ้มครอง
ที่สำคัญอีกอันหนึ่งได้ไหมครับ
ได้
เชิญครับ
คือ
ค่ะเชิญค่ะ
การคุ้มครองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการตัดสิทธิ์การที่ ผู้ได้รับความเสียหายจะได้รับการเยียวยาตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง นะครับเช่นตัวอย่างเช่นฉีดวัคซีนแล้ว สมมตินะครับเสียชีวิตก็จะมีกฎหมายที่ ในการเยียวยาอยู่นะครับขณะนี้นะครับอะไรต่างๆพวกนี้ครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ก็เป็นการคุ้มครองผู้ เป็นการให้การดูแลผู้ประชาชนที่ได้รับความเสียหายด้วยครับครับครับอันนั้นเป็นกรอบกฎหมายโดยรวมทั้งหมดนะครับครับ
ค่ะ การคุ้มครองบุคลากรสาธารณสุข หรือว่าด่านหน้าในการดูแลผู้ป่วยโควิด รวมถึงผู้ที่ปฏิบัติการนอกสถานที่ด้วยไหมคะ อย่างการขับรถฉุกเฉินไปรับผู้ป่วยข้างนอกหรืออะไรแบบนี้ค่ะ คุ้มครองด้วยไหมคะ
รวมด้วยครับรวมด้วยครับรวมด้วยครับ ก็คืออาสาสมัครนะครับที่ได้รับมอบหมายนะครับอะไรต่างๆเนี่ยรวมด้วยครับครับอันนี้ เรายิ่งเข้าใจเขาเลยครับเพราะเวลา ไปรับบางทีเกิดปัญหาอุบัติเหตุหรือบางทีติดการจราจรหรือไปรับช้าบ้างอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในภาวะบางภาวะเนี่ยอาจจะต้องโดยเฉพาะสถานการณ์ปัจจุบันที่มันมีจำนวนไข้เยอะมากแล้วก็โรคก็ยังเป็นโรคติดต่อทุกคนก็เลยระวังกันมาก
ครับ
ครับ
ครับก็สำหรับผู้ประกอบวิชาชีพอาสาสมัครอะไรต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับสาธารณสุขเนี่ยจะได้รับ อานิสงส์หรือว่าได้รับความคุ้มครองตรงนี้นะครับ